แม่มากแล้วยิ้มดีแม่
ได้ลองจักก่อนไป
บ่ลอง
ร้องแม่ลูกบักลาร้องแม่ลูก
ของดีอุบไว้ก่อนเพิ่นว่า
ฮะ
บ่เคยลองครับ
บ่เคยร้องก็ลองลองเบิ่ง
ยุคเก่าศูนย์พุ่นน่ะ
เอาเอา
บ่เก้าศูนย์น้องเตย
เอาเพลงของฐานเกณฑ์คนจนก็ได้ หรือเพลงเก่าๆไปเลยนะ
อีพ่อก็ได้ตัวเพลงอีพ่อวิ่งว่าววิ่งว่าวนี่ก็ได้ตัว
เอาซุ้มนั่นตื่นไปบอกปลุกกันมาทำไม
ร้องได้บ่ลูกเพลงอีพ่อวิ่งว่าวนี่แหม
พ่อจำบ่ได้แล้วครับ
พี่ไปอาบไปน้ำ
เราเป็นเพียงทหารเกณฑ์คนจนใช่ลูกในพันใช่ล้านในพลสินะ
มันเก่าโพ
เอากับเพิ่นพ่อผมหมอดว่าเพิ่นมักร้องเพลงจังซี่เนาะก็เลยต้อง
ด เอาลองเบิ่งดูลูกเก่าๆจากเพลง
อืม
บ่เคยลองครับบ่เคยหัดลอง
เอาประเทศไทย
เดี๋ยวมื้อแรงสิให้มีเพลงอยู่ในใจผมนี่แหละเดี๋ยวสิให้น้อง
แม่หยังน้อทาง
พ่อผูกอะไรให้หนู พ่อยุทธผูกอะไรให้หนู
พ่อผูกแขนให้อีหล่าน้องน้ำตา
ไปหลวงปู่สุขมาค่าขนม
มานี่ก่อนมาอ่ะนี่วางไว้ก่อนมา เดี๋ยว อ่ะแม่พาส่งน้ำผู้เฒ่าผู้แก่มาเนี่ย
เอาเอิ้นมาถ้าแม่นั่นเอิ้นอีพ่อมอดมาแม่
นั่งลงอ่ะพ่อจ๋า
เออเป็นภาพที่น่าประทับใจ
เช่นกัน
ลูกหัวลูกสาวนั่นน่ะนะเฒ่าน้ำ
พ่อยุทธ
พอบ่ได้เอาน้ำมนต์มาให้
เจ้าเฒ่าแล้วเด้อ
พาลูกเฮดพาลูกเฮดที่เราค่ะ
ว่าถ้าได้เท่าสิเท่าอีกอยู่
เออสิเฒ่าไป
ไหนผู้ใดจะได้เงินอีก
หนูอยากได้พ่อ
หนูอยากได้
พี่มิวมา
พี่ไม่มาผูกให้
ส่งน้ำมัน
พ่อยุทธผูกแขนให้เหรอลูกไป
น้ำพ่อยุทธก่อนมาส่งการพ่อบริมา
ไป ไปหลวงปู่สุขได้ดิ
บัดพระเขาก็จะมาเอาไป
พี่เต้ยไปนู่นเอาลูกมามาส่ง
เออบัดเงินบัดเอาไป
พี่เต้ยไปหาโทรศัพท์โทรศัพท์หล่นไปไหนไม่รู้อ่ะส่งน้ำพ่อกัน
อะไรโทรศัพท์หาย
ไหน
อันเพื่อนเอาไปวางไปใส่บุรันค่ะใส่บุ
เนี่ยเอาเบาน้ำได้ไหมลูก
อยู่เย็นเป็นสุขเด้อพอแค่พอแล้ว
สาธุสาธุสาธุ
ลูกไม่เอาลูก
เราเป็นลูกเป็นเต้าพยุทธ์เหรอเด้เนี่ย
เออ
จ้ะ
เอาค่าขนม
ตามวันโต๊ะของ
เขียนให้
เจียว
ลูกให้พ่อ
พ่อพ่อมอดแล้วบัดที่นี่ก็ต้องเป็นพ่อเจ้าของ
โทรศัพท์ของน้องเต้ยเครื่องเก่าเก่ามา
อีแม่ได้บัดนี้อีแม่ก็ยังบ่ไปอวยพรให้ลูกเอามา
เออ ให้บ่ได้ยากดอกอีพ่ออวยพรก็ได้
เป็นสิริมงคลกับเจ้าของ
อีพ่อว่าอีพ่อเล่า
สำหรับทางนี้
เออ
ไปสั่งสั่งมาหาส่วนมาแล้วก็ส่วนกลับ
ไหน
ส่วนกลับ
เอาไว้ไปไว้
มันก็ต้องมีไปมีกลับมันหอดเวลามันก็ต้องมีอันนี้เนาะ
ฮะ
อีผู้เตยไปใส่บูธผู้เตย
พูดเตย
ส่วนมาก
น้ำหาโทรศัพท์เจ้าของ
บ่ได้
โทรศัพท์เสียน่ะ
เพิ่นเอาไปวางไว้ใส่ผู้คน
หลงหม่อง
แต่สิเมื่อพร้อมกันจักหน่อยตัวนี้ทุกคน
ว่าตัวนี้จากนี่ขึ้นไปเนี่ยชั่วโมงกว่าพอดี
หกโมงพอดีตัว
เนี่ยจะเพิ่งก็ตั้งเวทีแต่ว่า
นี่โอ้ยผมลืมแน่นะคนนี้ภูเขาคืองามแบบ
เอามองคอยไปเนี่ยภูเขาได้นี่มองมึงข่อยมาเนี่ย
ทางนี้บ่
โอ้ย
นั่งจ้องกันแล้ว
คือจังหวะ
ฮะ
ทางนี้บ่นี่
ดี
เอาเลยเนี่ย
เอามันมีหลุมจะหลุมบุเหรอ
สุดท้ายคีสุดท้ายกับว่าสุดท้ายแบบอันนี้คือเก่ามันมี
พอเรียบบ่บ่แม่นสิไปนำเลยนี่
มันก็ไปน้ำแล้วครับมาทางดีเหรอ
ถ้าทางผมมันดีกว่ามันแล่นจวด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 
แล้วแต่เจ้าแล้วกันว่า
มาแค่46นาทีเนาะทาง
จ้ามันดูกันเนาะอันนี้ของแรกน้ำเจ้ากับผมว่าท่านเจ้าแล้ว
ผมได้ว่าทางทางนี้จวดทางนี้ถือว่าเร็วกว่าบ่
เตยไปใส่หรอเตย
เอาไปลองกันที่นี่ก่อน
มันไกล
ใกล้
นี่จะแล่นไปนี่แล้วก็แล่นไปนี่นี่นี่หลังหน้าบ้านนี่
เออร้านค้านี่
แล่นไปนี่เลยออกหน้องสังหน้องสังแล้วขามเขาไปกับมันจาแล้ว
เช่นเนี่ยบ่
แมน
มันบ่ไกลแต่ว่าพูดถึงว่ามันทางมันดีบ่
แมนพิมพ์คำว่าหนองสังก่อน
ทางดีบ่
พิมพ์คำว่าหนองสังพอไปหอดหนองสังแล้วก็จังพิมพ์มันจาใหม่
ทางนี้บ่
ทางดี
ทางผมมันดีกว่าเด้
มันดีอยู่แต่มันไกล
มันไกลเลยมันแล่นเร็ว
มันบนเร็วมันมันเร็วอยู่แต่ว่ามันไกล
รถถึงกรุงเทพมาบอกหลาย
เออแมนรถรถกรุงเทพมันหลาย
จะเสียนใหญ่เนาะ
จังไดนี่เจ้าไปแล้วมัน
ไป
ก็เอาไปทางนี่แหละทางลัดนี่แหละ
ย่านที่บ่อยากให้เขาไปให้เขาไปนำนี้
ไป
พี่น้อง
เนี่ยบอกไฟแดงนี่แม่ไฟแดงปตทนี่แม่
จอบ
ลำลากันยังเนาะทองกวาวครับไอ้ไม่หอยไม่นางทองกวาว
อย่างเขาสิมาหวานอย่างใส่กันนี่บ่เนี่ย
เออ
ไม่ไม่เจอมันมีคนอยู่นะ
เออกล้องเอาไปถ่ายคนเสียน
เอาเอาจูบกระจูบเอาจูบจูบจูบ
นี่แม่น
ไปยัง
เข้าใจบ้างสิ
ขอให้คลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
กีนี่บ่ได้บอกในกีบข่อยตามมาฮู้อยู่เพิ่นไปลอยหอมแก้มกันข่อยสูนมาใส่
ครับเดี๋ยว
อีเลีย
สิใส่ลูกไปซื้อนกหวีด
มันไปไปซื้อลูกอมที่บัดนี้
ไปซื้อลูกอมมันบ่เป่ามามัน
บัดนี้มาหอดพ่อกับแม่จังคันอยู่ที่บัดนี้
ไปอาบน้ำ
มันว่าเฮ็ดเรียนนี่ยังอ่ะลูกว่าที่เรียนนั้นอิหยังก่อน
พ่อกับแม่กินไอติมทำไมไม่เอาไว้ให้หนูเลยอ่ะ
อาบไปแล้วหน้ามัน
ตอนเขาสิฮอดก็สิ
มาพ่อก่อนหน่อยมา
มึงสิไปเป็นขบวนติ
ไปเป็นขบวนตัว
ที่แล้วไปอาบน้ำมันเลี้ยวอยู่
เอาน้องน้องไม่ได้แล้วสิน้องไปไม่ได้
ที่กับหอก็ของน้ำเขาจะไปหมดแล้วเนี่ยอาบหรือยัง
โอ้โหของน้
ทีนี้ก็เอาตู้นี้เข้าไปข้างในแล้วนะยกไหวไหมไหวไหม
เออระวังยากระวังยากเขายันหัวหน้าท่วมมาน้ำข่อย
เอาจังไดเอาอีดำมานำ
ผมก็อยากเอาเดี๋ยวกิ้งไว้
อีดำมานำ
เอาอยู่ไสกับเจ้ามาเฮ็ดงานดิ
ว่าผมโทรบอกอยู่แล้วนะ
คนเอาโทรศัพท์ไปไว้ใช้บัดนี้
เอา
โทรศัพท์ให้ซั่นนี่ห้องเป่าบ่นี่ใช่
เอาก่อน
บ่แม่นว่าอยู่ห้องน้ำพุ่นเด้อ
น้ำของน้ำมันว่าเป็นอย่างดอกว่าแต่ญาติลงไม่มองอื่นบ่รู้เลย
บ่เราโทรมาอยู่ที่รถ
สิล่ะ
อยู่ในรถบ่
สมพอมาเลยเจ้าหายดอก
อันอันกุญแจรถนี่โทรหาบ่ได้
เออ
ปวดหัวว่าใครล่ะลืมกุญแจรถ
ยากอยู่นี่นี่นี่
กุญแจรถทุกมือมันมีอันนี้เหรอเดี๋ยวเรามีแท็ก
เออมันแต่แต่มันมี
สัญญาณสัญญาณมันลืมเขาต้องไปซื้อแท็กของ Apple AirTag มันติดตามได้ไง
อืม
เขาหลงหมองทั้งแจนี่เน็บอยู่หูนี่
ที่ไปซื้อไว้อยู่บางทีเนี่ยมันหาย
นี่นี่ให้อาถามหน่อย
ต้องเอาลูกสำรองมาไว้นํ
ดูสำรองอยู่ห้องคุณ
เอามาติดกับเขาไว้ทำเจ้าของลูกหนึ่ง
อืม
อาเทียมันหายกับท่านหัน
ไม่หายหรอก
เดี๋ยวไปใส่นะ
นอกจากอีเปียวไปเราลง
มันลาจะมันหลายคนหยิบจริงๆแล้วจำได้ เหมาหัวไหมนี่หมู่บ้านเขาสร้างแต่เหมาไปเลยเหมาหมู่บ้าน
เมาอย่าง
ไอ้พี่ไอ้พี่วัดบ่
เมาน้ำเปล่าเออมื้อนี้ซื้อน้ำเปล่าเส้นรถไปเด้อพ่อใกล้ร้านน่ะ
สองถุง
อย่าลืมบักม่วงอย่าลืมบักม่วง
น้ำเปล่าแพ็คละยี่ห้าน่ะแพ็คถ้ายี่ห้าสามสิบซื้อไปแช่ไว้นะนี่ไงผ่าเบิร์ดเท่ากับขายรถ
มะม่วง เรามะม่วงเลยไปเก็บมะม่วงไปเก็บมะม่วงไปไหม
ไว้กินอะไร
ม่วงไปฝากบอสโจหน่อยไป
เมียไปบ่บ่เอา
อันโทรศัพท์ที่เพิ่น
ตัดแล้ว
อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สมีสักก่อนพี่น้องสิออกเดินทางแล้วจ้า
โอ้ยสิว่าต่อยค้าแค่นี้อย่างนั้น
สำหรับคลิปนี้
สวีท
สบายดีพี่น้อง
เลยอยาก.